สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือสพฐ.จัดงานวิชาการร่วมคิด ร่วมทำ รวมพลังผู้นำการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ขับเคลื่อนแผนการพัฒนาและเสริมสร้างศักยภาพ ทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ ให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติค่ะ ศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานในพิธีเปิดงานวิชาการร่วมคิดร่วมทำรวมพลังผู้นำการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน งานนี้จะเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนแผนการพัฒนา และเสริมสร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ของประเทศ อันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติ แผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติ แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ฉบับที่ สิบสาม ตลอดจนตอบสนองต่อนโยบายรัฐบาล และนโยบายการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อย่างครบถ้วน ซึ่งถือเป็นภารกิจหลักของการปฏิรูปการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความเข้าใจบทบาทหน้าที่ของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การส่งเสริมความร่วมมือ ระหว่างคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และสถานศึกษา การเปิดพื้นที่เพื่อแลกเปลี่ยนความคิด ร่วมคิด ร่วมทำ รวมพลัง เพื่อพัฒนาการศึกษา และการนำเสนอนิทรรศการผลการขับเคลื่อนนโยบายของสพฐ.ทางด้านศาสตราจารย์ดรนฤมล ภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวในพิธีเปิดงานว่า ถือเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาพบคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่าน สิ่งที่อยากจะฝากทุกคนก็คือการช่วยขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพการศึกษาตามข้อสั่งการของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนำ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอน การเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ควบคู่กับการเรียนรู้ เอ ไอ เพื่อพัฒนาความเข้าใจชีวิตความเป็นมนุษย์ และการเรียนรู้จากอดีต รวมไปถึงการร่วมกันกำหนดนโยบายพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพ ไม่ยึดติดเฉพาะวิชาการ เพราะเด็กมีความถนัดแตกต่างกัน เช่น ศิลปะ กีฬา จึงควรสนับสนุนเด็กทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียม ซึ่งขอฝากให้สพฐ.และคณะกรรมการสถานศึกษา ในการจัดเวทีให้เด็กได้แสดงศักยภาพในด้านต่างๆด้วย